อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยทุกอันเลย
หนูดื่มไหมถ้าหนูดื่มหนูจะชอบแบบอย่างเงี้ยพวกนักดื่มจะชอบเขาพวกแบบ
จืม
ให้มันหยีบัวหยีบัวไม่ไม่ไม่เปรี้ยวนะคะหยีบัวมันจะมีความหวาน
เมื่อกี้พี่อ้นเอาให้ผมกินนะอันนี้ปะ
หนึบจิไหม
หวานหนึบหนึบอร่อย
ขามพริกเกลือ เมื่อกี้จะขามพริกอร่อย
เติร์ขายพริกเกลือ
ใครเป็นแบบว่า
ใช่ป่ะ
พอดีเลยอร่อยแบบพอดีเลย
หนุ่มชอบตั้งวงอ่ะ
น่ะ
กลมดิกเป็นอย่างนี้
ตั้งวงกับเพื่อนอ่ะ
กลมดิกเป็นมะขามกวนแล้วปั้นกลมแล้วคลุกน้ำตาลไอซิ่งฮะ อุ้ยขนลุกหนึบจิ๊ดหมดแต่มันก็ไม่ได้ว่าตื่นเต้นอะไรนะเพราะปกติสต็อกก็
พี่อ้นอันนี้อันนี้ขอกินหมดนะเพราะอร่อยมาก
หนูกินหมดเลยหนูต้องกิน
อะไรอ่ะอะไรอ่ะให้ไปดูดิ
อ่ะกินดิกินยัง
วินชอบขามพริกเกลือนี่ขามพริกเกลือ
จี๊ดกินแล้วกินแล้ว
กินแล้วอร่อยเนาะ
ดี
พี่เกลืออร่อยมาก
ขนลุก
ขามพริกเกลืออร่อยมากเนี่ย
พี่ชายน้องตาลหล่อมากครับ
พี่ขามพริกเกลือนะ
อร่อยมาก
ขามพริกเกลือ
อือหือ
จริง มีเป้าอ่ะตายเออมันหมดตั้งแต่วันนั้นแล้ว
อร่อยเหรอ
กินยุบยิบยุบยิบเลยนะคะคุณแม่
วันนี้ อ๋อพริกเกลือหมดแล้ว
คุณแม่ตั้งครรภ์
อร่อยจริงค่ะ
มันมะขามเนื้อมะขามคือแบบเนื้อเนื้อแน่นมากแล้วดีมาก
ใช่
เหลือแค่นี้แล้วนะคะทุกอันเหลือหลักหน่วย
เท่าไหร่นะ
หยีบวย
หลักหน่วย
เหลือแค่หลักหน่วยค่ะ
หลักหน่วย
เพื่อนจะบอกว่าเราทำมือเราจะไม่ทำอุตสาหกรรมเพราะอุตสาหกรรมมันไม่ได้ไม่ได้รสนี้นี่พูดจริงเรายอมที่จะทำบ่อยๆทำทีๆแต่ทำเป็นหลักหน่วยหลักสิบ
homemade เนาะ homemade
ใช่ กลมดิกเหลือห้าเพื่อนเพื่อนอย่าไปบอกใครนะ
กลมดิกจะหมดแล้วนะ
เพื่อนอย่าซื้อขอลองเพื่อนอย่าซื้อเพื่อนอย่าซื้อแบบพูดเหมือนเด็กเด็กไงอย่าเล่นอย่าเล่นเราเล่นอย่าทำอย่าทำเราทำนี่ห้าหยีซิ่งหยีบวย นี่ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมากเอาไป
เธอ ดิกก่อนเอากลมดิกให้หมดมาไม่บอกเลยกดก่อนค่ะ
ใช่ เหลือสามอย่างนี้นะเพื่อนๆแล้วเราก็จะได้เลิกคุยแล้วเราจะไปสินค้าอื่นแล้ว
จริง
หยีบวยหยีซิ่งกลมดิก
วิ
หยีซิ่งหยีบวยก็คือเป็นมะขามหยีนะคะคลุกไอซิ่งกับคลุกบวยอมอมใต้ลิ้นเวลาเราเลี่ยนเรารู้สึกว่าเราอยากจะต่อสู้กับโลกภายนอกที่มีฝุ่นเยอะอมใต้ลิ้นแล้วหายใจทางจมูกแล้วใส่หน้ากาก แล้วดีอร่อยอันนี้จะหนึบหนับหน่อย
หนึบหนับอร่อยเหมือนเคี้ยวสุกัสอะเธออร่อยมาก
อืมพี่ชายน้ำตาลพูดเก่งพูดเห็นภาพอืมเธอ
มันยังไงไหนเล่าสิ
เขาอยากติดต่อ
ก็มันอร่อยอร่อยก็คืออร่อย
เธอคะหมด
ใช่อันนี้อันนี้ไม่ได้พูดนะ
หมดแล้วเหรอ
หนึบจี๊ด
อันนี้ไม่ได้พูดนะอันนี้กินให้เห็นเลยว่าอร่อยจริง
แล้วอะไรแล้วเหลืออะไรอ่ะ
เหลือหยีซิ่งหยีบวยกลมดิก
แต่กลมดิกกลมดิกก็อร่อยนะกลมดิกอร่อยแบบหวานๆหน่อยหวานๆดึบๆเหมือนกะละแมกลมดิกอ่ะ
เหลืออีกเท่าไหร่ กลมดิกเท่าไหร่ อ่ะให้เห็นภาพแหมถ้าเป็นว่า ใช่ไหม
ใช่กลมดิกเหมือนกะละแมแต่แน่นๆยังยังไม่ลอง
หนูลองหยีบวยยัง เธอชอบสินค้าดิฉันนะโอท็อปนี่
ใช่ผมชอบมาก
นี่หยีบวยเป็นอย่างนี้เป็นเหมือนจิ้งจก แล้วคลุกบวย
เป็น
เติมหน่อยค่ะเติมอะไรคุณกระตั้วเอาอะไรจ๊ะ
คุณกระตั้วอยากได้อะไรเอากลมดิกไปก่อนคุณกระตั้ว
อืมอันนี้ก็อร่อย
ถุงเท่าไหร่พี่อ้นถุงเท่า
นี่หยิบหยิบนะ
ถุงละร้อยค่ะ
ไหร่
ถุงละร้อยคุณ
ไซส์ใหญ่ๆเลย
อร่อยมาก
สองขีด
ร้อย
ก็ได้คุณ
อืมก็
กลมดิกเหลือสามกลมดิกอร่อยเมื่อกี้น้ำตาลบอกอร่อยเนาะใช่ไหม
เธอฉันทันหรือเปล่า
ขอ
กลม
กลมดิก
ขโมยหน่อย
ดิกเหลือสาม
อะเมื่อกี้
เอาเอาเอากลมดิกเหลือสามแค่
อันนี้อร่อยมาก เหมือนเหมือนมะพร้าวแก้วเลย
อืมเหรอคะแก้ว
แต่ว่าอร่อย
เอาเอาอะไรเอาอะไรกินไปเอาตัวไหน
อันนี้ก็อร่อยมะขามเกลือ
โอ้ยสั่งตัวไหนอ่ะ
เนี่ยเป็นเนื้อมะขามหนึบๆ
อืมกินละอร่อย
เดี๋ยวค่อยมากินอมเอาข้างหน้า
เติมหนึ่งจี๊ดได้ไหมคะพี่พี่
นี่ห่อเล็กผมกินไป
หนึบจี๊ด คุณกระตั้วหมด
อืมอร่อย
หนึบจี๊ดเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะหนึบจี๊ดทำยากกว่าให้มันหนึบอ่ะจริงๆ
พี่กินจนแบบว่า เผ็ดแล้วเนี่ยนะพี่ธัญญากินแบบเกือบห่อเลยมันเหลือครึ่งห่อเนี่ยเออเมื่อกี้
คุณกระตั้วเอาหยีซิ่งหรือหยีบ๊วยหรือกลมดิกไปอมก่อน หมด อะไรหมดอีกอ่ะ
พริกขามพริกเกลือ
อะไรหมดหนู
อะไรหมดเอ่ย
อุ้ยอีหยีบ๊วยก็อร่อย
เหมือนเปิดต่อมรับรสที่ดีมาก
เออใช่ใช่ใช่พี่ฝน feel นี้เลยแบบไม่เคยได้รสนี้มาก่อนเลยแล้วอร่อย
กลมดิกเหลือสอง หยีบัวเอาไปให้หมดเลยเพราะว่าแม่ค้าจะได้ดิ้งทีเดียวแล้วก็กินแหนมเสร็จแล้วแพ็คเลย เพราะแม่ค้าเมาเมาตึงๆจ้ะ กลมดิกหมดโอเค
ว้าวหมดแล้วเหรอ
หยีซิ่งกับ
วันนี้เป็นวันแรกที่มีกลมดิกเยอะ
หยีซิ่งกับหยีบ๊วยเหลือเท่าไหร่จ๊ะ
หยีซิ่งหลินหยีบวยปอปอ
หลีอยู่ นี่คุณ
หรือกาแฟเหรอ
เหลือแต่จิ้งจกนะที่ไม่เปรี้ยวมากมันไม่ใช่ว่าไม่เปรี้ยวเลยนะอ้นจะไม่ขายของเลี่ยนเพราะอ้นจะไม่กินของหวานมาก
ก่อนก็ได้จะได้น้ำได้ไม่หายจะได้ไม่หายร้อน
แล้วหยีซิ่งเหรอ
หรือเอานี่ไว้
ทุกคน
หยีซิ่งเหลือยี่หกหยีบ๊วยเหลือเท่าไหร่
ไว้นี้ก็ได้ไหม
ยี่สิบเอ็ด หยีบวยไปก่อนคนละหนึ่งกับหยีซิ่งจะบอกว่า
เนาะ
ใครที่แบบว่าอยากแบบว่านั่งทำงานเพลินๆอ่ะ
มีอะไรแกะแล้วมั้งไหมอ่ะ
โอ้ยแต่ละหมด
เธอ ระหว่างระหว่างทำงานนะตาเริ่มแบบตาเริ่มหย่อนตาเริ่มหย่อนเธอเอาไปก่อนเลย
เออเธอ
ถ้าเธอเลือกไม่ได้เธอเอาไปทั้งสองหยีซิ่งและหยีบวยเชื่อฉัน
สองดีกว่า
แล้วกินง่ายๆบีบี้นี่พี่วินเขาก็ชอบนะหยีบวยน่ะ
ผมชอบมันเนื้อเนื้อเนื้อสัมผัสมันเหมือนมะพร้าวแก้วอ่ะแต่ว่าแต่ว่ารสชาติมันเป็นแบบ
อันนี้ อร่อย
อร่อยอ่ะ
นานๆจะเห็นผู้ชายชอบกินมะขามนะ
อืมเนาะ
อร่อย
เออเก่ง
เธอเป็นคนกินแซ่บนะใช่ไหมล่ะ
ใช่ดูดิ
เออ
กลมแล้วขนาดนี้
กลมดีคิกคักเลยเธอ
กลมดิกกิ๊กคักอร่อยมากฉันบอกเลย
อืม อันนี้ก็เหมือนกะละแม
กลมดิกหมดแล้วที่รักจ๋าแต่กลมกลมดิกมันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆเธอเป็นแบบเนื้อมะขามที่มีความหนึบหนับ
เหมือนกะละแมกวนอร่อย
กลมๆแล้วคลุกน้ำตาลไอซิ่ง
อืมใช่
ใช่คุณน้ำตาลไอซิ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยลงตัวนะเว้ยเธอลงตัว
เหมือนเคี้ยวสุกัสอะจ้ะ
ใช่ซูกัสแบบว่าซูกัสของไทยอ่ะเออ
อันนี้เหมือนเคี้ยวจิ้งจกแต่ว่าอร่อยมากมีเปรี้ยวไปปลายลิ้นตอนท้าย
ใช่ เหมือนจิ้งจกแห้งที่โดนหนีบตรงตรงขอบหน้า
พี่อ้นก็กินจิ้งจกเหรอ
จิ้งจก
หน้าต่างอ่ะเนี่ยอันเนี้ยเหมือนเลย
ใครชอบบวยอะเอาไปเลยคลุกบวย
ใช่เนาะ นี่อันนี้เหมือนเหมือนจิ้งจกแห้งที่โดนหนีบอยู่ขอบหน้าต่างเธออร่อยมากมันจะกรึบกรึบอะนึกออกปะ
จริงเธอ
บอกกดไม่ทันกดอะไรไม่ทันเอ่ย
เธอยังเหลือนี่
รถไหน
คุณกระตั้วเขาอยากกินหนึบจี๊ด
อ๋อ
คุณตัวเอานี้ไปก่อนได้ไหมนี่
เอารถอื่นไปก่อน
คุณตัวเอาหยีซิ่งไปก่อนเพราะว่ามันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะไอซิ่งใช่ไหมคะพี่
เออคุณกระตั้ว น้ำตาลไอซิ่ง
น้ำตาลไอซิ่ง
นี่ทำให้เห็นสองสองชั้นนะว่ามาแรกๆเนี่ยจะมีไอซิ่งเคลือบอยู่
ใช่ค่ะ
พอสักพักเนี่ยมันจะซึมเข้าไปไม่ต้องโวยวายไม่ต้องโวยวายมันก็แค่ซึมเข้าไปในมะขาม
มันจะซึมซึม ถูก
นะ
ตามนี้นะที่รัก
โอเคปิดแผงค่ะไปสินค้าอื่นจบเลิก
เดี๋ยว
รวยแล้วพอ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 วิน
เกี่ยว
เหลือเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวหมด
เหลือเท่าไหร่คะพี่อ้น
ไม่หมดหรอกเดี๋ยวค่อยมาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอขอเก็บกระเป๋าให้เดี๋ยวพี่มานะ
โอ้เก็บกระเป๋าให้ <laughs> นางไปแล้วพร้อมมะขาม
เอาไปเอาไปทานเอง
เอาไปเลยพร้อมมะขาม
หยีซิ่งหยีบ๊วยเหลือเท่าไหร่จ๊ะ
บวยร่อนๆเลยล่ะอุ้ย
โทษนะครับ
รอบนี้ฉันกดทันรอบที่แล้วฉันกลับบ้านฉันไม่ทันอะไร
เออเลิศเลิศ
มา
จ้า
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
มาเริ่มอันนี้ ใช่ไหม
นี่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคเอาไป
อันนี้เหรอสีเล่
สินค้าตัวใหม่
ลอง
ซีเรสซีเรสมามามาขอกาแฟขอกาแฟ
ลองทาน
สีเรศมา
ซีเรสจ้า
สีเล่ของพี่
นี่จะเล่าให้ฟัง กาแฟสีเลศเนี่ยที่ชื่อสีเลศเพราะว่าพี่ชื่อสีพันธุ์พี่ธัญญาชื่อธัญเลศ
เลยเป็น
ก็เลยเป็นสีกับเลศ
สีเรส
ผมกำลังศึกษาอยู่ครับคือผม
ทำด้วยกัน
เป็นที่มาของกาแฟ
ไม่มีความรู้เรื่องภาษีเลย
ใช่
เออ
ลงทุนกันคนละสิบสี่ล้าน
อ๋อเนี่ยผมผมผมจะยื่นอยู่ผมผมเอยเขาเรียกว่าอะไรนะ
แต่งเรื่องพี่แต่งเรื่อง ไม่ต้องฟังพี่ทุกเรื่องก็ได้
สมัครอะไรไปแล้วอะ
อย่าเชื่อพี่ ที่แต่งเรื่องจ้ะ
ก็จะเกินแล้วล่ะ
นี่อ่ะ
นี่ อันนี้เป็นเมล็ดกาแฟคัดพิเศษนะทุกคนนะ
ชงเลยจ้ะ
ใครที่ต้องการนะ พูดได้ไหมพี่โอ๊ต
ใช่
ขอไข่เอ้ยพี่พี่
ได้
ยาก
อะไรนะ
ขอไข่มอม้าใช่ไหมเอ้ยขอไข่ เอ้ย
อุ้ย
คอหอใช่ไหม ตัวนี้คือ
ใช่
อ่ากินก็แบบ
ใช่ค่ะ
กินกลมดิกพี่อ้นนั่นแหละพูดไม่ถูกเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ บ่ายๆนะถ้าดื่มไปเนี่ยเวลาเรากินข้าวตอนบ่ายเนี่ยนะ
ขยะไหม
เราก็จะไม่อยากกินอะไรเพิ่มแล้ว
อ่านี่เลย
เพราะว่าตัวนี้จะหยุดชะงักปากเราเนาะมีเนาะ
ใช่ค่ะหยุดชะงักปากของเราความหวานมาจากหญ้าหวานความมันมาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดนะจ๊ะพี่เป๊กไปไหน่พี่เป๊กเออบุ
ใช
กำลังเออ
ไปทำหล่อมา
อ๋อ
ทำหล่อมาตอนนี้หน้ามีสองหน้าแล้วค่ะ
ไปทำผิวมาจ้ะ
เดี๋ยวพ่อจะมาอีกทีวันที่ยี่สิบสามนะคะ
ใช
ใช่ค่ะยี่สิบสามเจอกันฮะ
่
อืมอ๋อเออไลฟ์นี้แกไม่กล้าเข้าหรอก
ทำไมอ่ะ
เป็นเรื่องราวของเมียหลวง
ถ
อ๋อเอูอก็จริง
ก มันไม่ได้หรอกมันผิดคอนเซปต์
แกไม่ได้แกจะแอบดูแกอยู่ห้องนี้
อ๋อ
แกอาจจะเปิดดูอยู่อะแหละ
แกจะเปิดดูอยู่นินทาไหมนินทาพ่อไหม
วิ เหรอ
มีเริ่มเลยไม่กล้าเริ่ม
เราอาจจะไม่ปลอดภัย
เดี๋ยวพอเจอหน้าแล้วเขาบอกอ้นวันก่อนอ้นเมาพี่เหรอ
เออ
เดี๋ยวเขาโผล่มา
เอออันนี้เป็น
อุ้ยหอม
เป็นกาแฟโรบัสต้านะคะ อุ้ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาค่ะสวัสดี
โอ้
บิ๊
ค่
ยบิ๊
ก
กบิ๊กกำลังดังเลยนะบิ๊
ะ น้อง
บิ๊
น้องบิ๊ก
ก
ก
เพิ่งเมาข่าวไปเลย
ส่งกำลังใจให้บิ๊กด้วยเลยอ่ะ
ส่งกำลังใจเลยล่ะ
บิ๊กแวะมาบ้านพี่ไหมบิ๊ก
เออ
บิ๊กบิ๊กเลี้ยวเข้ามาเลยอยู่ตรงเลียบด่วนนะนะ
น้องบิ๊กกดสีเลสก่อนเร็วร้อยห่อ
สาเหตุที่มันหอมขนาดนี้เพราะว่าอะไรคะหมี
เพราะว่า
โรบัสต้าและอาราบิก้า
ใช
สองสายพันธุ์เลยนะคะสำหรับ
่
ถูกต้องจ้
กาแฟ
ใช
า
ที่พิเศษมากบางคนอาจจะคิดว่าก็ขายเหมือนกันหมดนั่นแหละกาแฟ
่
three in one ไม่เหมือนนะคะเราสีเลสเราเนี่ยมีเอกลักษณ์คือกาแฟสองสายพันธุ์
ถูก
หอมมาก
อ้าว
อุ้ยพี่เป็ก
พี่แป๊ก
ตัวจริงเห็น
เอาละ
โผล่หน้ามาหน่อยเร็ว
เอาแล้วล่ะ
ความเห็นคอมเมนต์ข่าวนี้ยังไงครับในฐานะลูกสาว
คอมเมนต์ อ๋อ
อืมมัน
อืม
คือเข้าใจว่า
ฝนก็ไม่ได้เป็นฝนฝนก็ไม่
คือคือเดี๋ยวก่อนนะคนที่จุ๊บคือแฟนใหม่ใช่ป่ะ
ใช่ แต่ว่าเราเป็นแม่ฝนก็ไม่ให้นะ
คือเอาอย่างนี้ในที่แจ้งอ่ะสำหรับเรานะนี่ความคิดเห็นเรานะในที่แจ้งอ่ะก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ไม่รู้อะ
ไม่รู้
คือ
พี่พี่อาคิดยังไง ถ้าส่วนตัวฝนฝนไม่เลย
ไอ้ถ้าลูกเราเออแต่มันไม่ทั้งทั้งข้างหน้าและข้างหลังใช่ป่ะแต่ไอสิ่งที่เราไม่เห็นมันควบคุมไม่ได้ไง
ใช่ ไม่นะ แต่ว่าฝนคิดว่ามันมันก็ควบคุมได้คือการที่ดึงมาเด็กก้มหัวมาก็แบบอาจจะจุบที่อื่นได้ไหมหน้าพงหน้าผากความรักความเอ็นดูมันแบบ แต่มันไม่ควรจะ
ไม่รู้ไปเราเราไม่ทำอ่ะ
อย่างนั้นนะอืม
ดีว่าไง
ก็ อืมนะ
ยังไง
ใช่ไหมล่ะทุกคนคือ
เออมันเซนซิทีฟไงใช่ไหมมันเซน
คือเรื่องเรื่อง
มันเข้าใจยาก
ซิทีฟ
แบบนี้มันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบเข้าใจยากแล้วเดี๋ยวเด็กถ้าเกิดโตมาเห็นนะน้องนาริตะโตมาเห็นแบบคลิปอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่โอเคไหมเราก็ต้อง
อ่ะ
save ความรู้สึกลูกเราตอนโต
คือเราก็ต้องมองทุกมุมไงในว่า
อืม
คือยังในมุมเขาอาจจะเป็นแบบชาวต่างชาติฝรั่งไม่คิดแล้วมันก็จุ๊บ
แล้วก็เป็นชาวต่างชาติเหรอ
ใช่ป่ะเขาเป็นลูกครึ่งใช่ป่ะ
ฮะ ลูกครึ่งอะไร
ไม่ลูกครึ่งหรอ
โนลูกครึ่งค่ะ
เอาไม่ลูกครึ่งหรอ
ไทยแท้ ใช่
อ่ะเปลี่ยนจบงั้นก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไป
ไม่
ไม่รู้ว่ะ
กดสีเลสก่อนนะอย่าพึ่งเรื่องอื่นนะทุกคนนะกดสีเลสก่อนเพราะว่าตอนนี้คือเราเราเป็นเขาเรียกอะไรเราก็เป็นชาวบ้านหนึ่งที่แบบอะตามดราม่าใช่ที่เราก็เสพดราม่าแหละแต่ว่าเราในฐานะเป็นคุณแม่ที่มีลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวถ้าเป็นเราในในมุมของแม่นะในมุมของเราอะไรเงี้ย
ที่เราเสพ อืม
การที่เราแบบว่าไปหา ไปหาแบบอ่ะสมมติเอาลูกเราไปเล่นกับเพื่อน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 ของแฟนยังไม่ให้ใคร
เฮ้ยบิ๊กกดแล้วสิบห่อ บิ๊ก
จริงเหรอ
หอมลูกเลย
บิ๊กบอกกดแล้วสิบห่อ
ใช่ น้องบีขอบคุณนะคะน้องบีขอบคุณนะคะ
คือตอนแรกที่เห็นเนี่ยยังไม่เข้าใจเรื่องนะ
อืม
พอประติดประต่อประติดประต่อแล้วแบบอะไรวะ
อืม
อ๋อถ้าเป็นลูกเราสมมุติเรายืนอยู่ตรงนั้นน่ะคือมันเขาก็อาจจะสนิทกันพอสมควรแต่เวลาเราจะไม่เสิร์ฟโดยการแบบถ้าตัวเราเองอะ เราจะไม่เสิร์ฟโดยแบบอ้ายตรงนั้นน่ะต่อเขาแต่ตรงแสงเสริมมัน
ได้ได้ปวดฉี่ใช่ไหมลูก
ไม่ค่ะ
อ๋อโอเค
หนูจะทำคลอดแล้วเหรอ
อุ้ยกดร้อยห่อพี่
โอ้ หนูยังไม่
ถ้าปวดบอกนะ
บอสจริงเนี่ย
หนูกำลังตั้งใจพี่ๆพูดเล่าเรื่องกันอยู่ค่ะหนูกำลังตั้งใจ
อ๋อ
กดร้อยห่อบอส
จริงไหมเนี่ยไหน
เฮ้ยวันนี้กาแฟเราราคาเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยวันนี้กาแฟ
ร้อยเก้าสิบห้า
หนึ่งเก้าห้า บิ๊กกดไปแล้วสิบห่อไหนปลูกสี
ไหนร้อยเก้าสิบห้า
เราก็ได้เท่าไหร่แล้วจากบิ๊กอะ
flash sale อยู่นะจ๊ะ
ไหนน้องบิ๊กร้อยเก้าสิบห้าเราต้องได้หมื่นหนึ่งหมื่น
โอเคได้จากบิ๊กแล้วปิดแผงค่ะ
เอ่อหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทใช่ปะ
ร้อยเก้าสิบห้านะจ๊ะ
บิ๊กกาแฟพี่อะหอมอร่อยมากนะอยากให้บิ๊กลอง
น้องบิ๊ก ใช่อันนี้
ไอ้บิ๊กเขาเคยลองยัง
กี่ห่อค่ะ
เป็นอาราบิก้าคั่ว
วันนั้นมาวิซี
วิซ
กลาง
วันนั้นไม่ได้มา
ี
อ๋อ
กาแฟ
เป็นอาราบิก้าคั่วกลางนะคะแล้วก็มีโรบัสต้าด้วยทุกคนค่ะความหวานคือได้จากเขาเรียกอะไร
ยะหวาน
ยาหวานนะคะแล้วก็ความความมันความนัวเนี่ยได้จากครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าว
ความมัน น้ำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะจ๊ะ
ถูกต้องมีฮาลาลค่ะทุกคน
ตัวเดี๋ยวนะตัวนี้ไม่มีฮาลาลแต่ว่ามีเอ่อผลตรวจ
อ๋อ ฮาลาลของโรงงานใช่ไหมคะ
ผลตรวจใช่มีฮาลาลของโรงงานแล้วก็มีผลตรวจว่าไม่มีเชื้อสุกรเจือปน
อ่า
เพราะว่ามันยังไม่ถึงรอบของโรงงานที่จะขอฮาลาล
จะต้องไป ใช่อ่า
มีผลตรวจเรียบร้อยนะคะไม่มีเชื้อ
ใช่มีผลตรง
ไม่ต้อง
สุกรค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะคะทุกคนและอันนี้คือบอกเลยว่าแตกต่างไม่เหมือนกับกาแฟทั่วไปแน่นอนหลายคนบอกว่ามันเหมือนกันอย่างที่พี่อ้นบอกไม่เหมือนนะอันนี้คือกินแล้วจะรู้เลย
กังวล
texture ของเราคือมันมีความแบบเป็น taste note ที่ดีมากใครที่เป็นสายคอกาแฟจะรู้ว่าใครที่กินกาแฟอันนี้คือใส่เมล็ดกาแฟแบบแท้ๆจริงๆไม่ใช่แค่กลิ่นบางที่มันมาเป็นแค่กลิ่นเนี่ยเป็นวิญญาณอ่ะพี่อ้นนึกออกไหมแต่
ไม่วินไม่วินโนแล้วไม่ได้เป็นมะขามคั่วเปรี้ยวนะจ๊ะโนมะขามคั่วเปรี้ยวจ้ะ
ไม่แต่ของเราไม่วินไง ใช่ใช่ ใช่ของเราก็คือ
อย่างดี คือตอนแรกคุยกับพี่ย่าว่าจะลดลงอีกไหมเพื่อที่จะได้เป็นแบบมันลดลงไม่ได้แล้วทุกวันนี้ก็อย่าเรียกว่ากำไรไม่รู้อยู่ตรงไหนหาไม่เจอ
อืม อืมพอ
เพราะว่าเวลาเราทำ flash sale ทีหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าไง
นี่ไง
อืมมันถูก
ปกติสามร้อยเก้าสิบนะคะ
ใช่แล้วตอนนี้คือถูกมากทุกคนแล้วบางคนมีคูปองจับด้วยจะถูกไปกว่านั้นอีกนะคะตอนนี้คือ
ปกติถ้าหนูไม่ได้ท้องหนูดื่มกาแฟไหม
หนูกินกาแฟไม่เป็นหนู
อ๋อไม่เป็น
อ๋อไม่กินกาแฟ
กินแต่โกโก้
อ๋อกินแต่โกโก
กิน้โกโก
หนูใส่โกโก้
้ อ่ะใครเป็นสายคอกาแฟกดได้เลยค่ะ
นั่นแหละ
ตอนนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท พี่เอกกี้ไม่มาเหรอคะ
ไม่ได้มาค่ะ
ไม่ได้มาจ้าวันนี้เป็น
วันนี้พี่เอกกี้นอนเร็วนะพี่เอกกี้ตื่นเช้านอนเร็ว
อืม
วันนี้เป็น special เราได้เราได้คิวน้องน้ำตาลมา
ใช
อื่ ม ใช่ ทุกคนรอก่อนนะ
จริงๆหนูลงไปนั่งกับพี่ๆก็ได้นะ
ไม่เอาเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลูก
อุทธรหนูเปิดออกมาอุทธรเปิดแล้วเดี๋ยวลูกโผล่หัวมาไหมนะ
กดได้เลยนะคะ
นั่งนี้แหละ
ใครที่ค้างตะกร้าไว้แล้วชำระเงินให้หน่อย เดี๋ยวจะได้ไปตัวถัดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำคร่ำวอล์กออกมา
ตอนนี้เราขออีกแค่ ยี่สิบเอ็ด บ้านจะครบร้อยบ้าน ตอนนี้ เจ็ดสิบเก้า บ้านแล้วทุกคน
นี่ยอดที่ขึ้นมานี่บิ๊กนะ
ใช่ เจ็ดสิบเก้า
บิ๊ก
บ้านแล้วนะคะ
บิ๊กเซโร่จริงๆเหรอบิ๊กน่ารักจังเลย
บิ๊ก
ผสมโกโก้ก็อร่อยค่ะ
มันจะเกินไปแล้ว
เขาบอกนี่เห็นไหมล่ะ คุณอ้อแอ
เออใช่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 ผสมโกโก้ก็อร่อย
คุณอ้อคุณอ้อแอชอบกินแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กาแฟที่ผสมโกโก้คือเขาเรียกว่า
มอคค่า
มอคค่า
เออมอคค่า
เออ เห็นไหมล่ะมอคค่าค่ะทุกคน
มอคค่าเดลาโฮย่าอร่อยค่ะหอมแล้วก็ผู้ประกอบการรีสอร์ทนะคะที่เป็นที่เป็นเจ้าของที่พักต่างๆอ่ะเขาก็เอาตรงนี้ไปให้ลูกค้าดื่ม
อร่อยหอม ใช่
จะได้ดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ
ใช
ไม่ต้อง
่
ใช่
ใส่พวกนมข้นหวาน ไม่ต้องใส่ครีมเทียมนะคะ
อ่า ใช่
จะได้แบบดีต่อสุขภาพ
หนึ่งซองก็แค่เท่าไหร่เอง สี่สิบ แคลนะคะทุกคนค่ะ ไม่มีเขาเรียกอะไร ไม่มีขอไข่มอม้าด้วยนะคะ สูตรกิโลแคลเลย
ขอไข่มอม้าคืออะไรวะคาแมว
นี่ไง ใช
อ๋อไหล่ขุย
ไหลขุยนะคะ ทุกคนค่ะ กดไปได้เลยค่ะ เร็วๆชำระเงินอ่ะอีกแค่ ยี่สิบ บ้าน ขออีกแค่ ยี่สิบ ออเดอร์ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ แล้วเดี๋ยวมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
คิดถึงคุณพ่ออ่ะอยากให้พี่เป๊กใส่หน้ากากเสือลงมา
เออพี่เป๊กได้ยินเปล่าเนี่ย
ได้ เดี๋ยวถ้าเกิดครบร้อยบ้าน เดี๋ยวจะให้พี่พี่เป๊กนะคะ ขอเนี้ยคุณพ่อใส่หน้ากากเสือเง่าลงมานะคะทุกคน
หนูเคยเจอพี่เป๊กป่ะหนูเคยเห็นพี่พี่เป๊กในโซเชียลไหม
ยังไม่เคยเห็นตัวจริงค่ะ
ยังไม่เคยแต่รู้ว่าพี่เป๊กคือพี่เป๊กคนนี้อย่างนี้ใช่ป่ะ
กดได้เลยทุกคนอีกแค่ยี่สิบบ้านค่ะ ตอนนี้ แปดสิบบ้านแล้ว
สัตว์ที่สัตว์
ขออีก ยี่สิบ บ้านได้ไหมคะ ขอ ยี่สิบ บ้านนะ
ผมรักกันแล้วว่าเรา
ทุกคนจ๋าขอ ยี่สิบ บ้านเร็วๆสีเลดคอฟฟี่วันนี้เราจาก สามร้อยเก้าสิบ วันนี้เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นเอง
ใช่คนที่สักลายไหมคะนั่นเก๊เก่งลายพรางเปล่า
เอ๊ะ
คนไหนสักลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน พี่พี่เป๊กสักลายด้วยเหรอเออนั่นแท็กพลันยูลูกไม่เป็นไรหนูเกิดมายุค
ชำระเงิน
น้องเขา
ไม่ค่อยดูเอา
นี้ไง
น้องเขาแบบว่าไม่รู้จักรุ่นรุ่นเดอะ
บิ๊กออกไปย่างบิ๊กมานี่เปล่า
พี่เป๊กส่งเสียงหน่อยพี่คุณพ่อพักผ่อนอยู่ตอนนี้แต่กดก่อนขอ
นี่
ยี่สิบ ถุงแล้วเดี๋ยวเรียกคุณพ่อให้เลยตอนนี้
แวบๆมา
อยู่ห้องนี้เองอยู่ใกล้ๆ
ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนกดให้ก่อนได้ไหมคะใครยังไม่เคยกินเปิดใจกินซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณน้าคุณตาคุณยายได้หมด
อืม ฉันมี
เหมือนหนูจะเคยดูละครแต่ว่ามันนานแล้วที่ไม่ได้ดูหลายปีเลยเพราะว่าตั้งแต่มีโซเชียลมาเราเล่นมือถือก็ไม่ได้ดู
เลยนะคะป้าข้างบ้านก็ได้ ป้าข้างบ้านเช้าๆชอบเดินมาฟังเราพูดอะไรกับแม่อะไรเงี้ย ซื้อไปเลย นะคะกดได้เลยอุ้ย
ละครเลย
อีกแค่สิบเจ็ดบ้าน
อย่างพี่อะหนูก็คุ้นหน้ามากๆ
อีกแค่สิบเจ็ด
ใช่ร้อยเก้าสิบ
ได้ยินเสียงอะ
ออเดอร์มา
ห้าบาทนะจ๊ะสามสิบซอง
ใช่ค่ะแต่ว่า
ขอ
นะคะ
จำชื่อจริงๆไม่ได้จำชื่อได้แต่แบบใน
ร้อยบ้านเร็วค่ะ
ให้กำลังใจน้ำตาลน้อง
ละครอะไรเงี้ย แบบรู้ชื่อ
อ่
ฟาง
ลึกๆไม่
า
ขอบคุณนะคะ
ได้แต่ว่ารู้ว่าพี่เป็นดาราอะไรเงี้ย
ทุกคนกดกันก่อนนะจ๊ะอย่าทำเป็นเล่นนะราคานี้มันไม่ได้มีตลอดนะคะ
สมัยนี้มันไม่ค่อยมีทีวีให้ดูหนูก็ขึ้นเวร
แล้วเดี๋ยวฝน
ใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ยกว่าจะลงเวรมาก็สองสามทุ่ม
ไลฟ์กับดิวอีกทีวันไหนอะคะ
วันเดี๋ยวเราไลฟ์ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมน้องเชนยี่สิบ
กลับมาก็ต้องนอน ตื่นเช้ามาก็ไปทำงานอีกเนี่ยเราจะ
ยี่สิบ
เจ็ด
เห็นพี่เฉพาะในแบบ
เจ็ดอะคอยติดตามกันนะยี่สิบเจ็ด
มือ
ยี่สิบ
นี้ไลฟ์น้อง
ถืออะไรเงี้ย
เจ็ด
ดิว
ยี่สิบเจ็ดยี่ถึงสามสิบใช่ไหมหรือสาม
ไลฟ์ที่กี่ชั่วโมงอะ
ของเราเริ่มเริ่มห้าโมงถึง เริ่มหกโมงเสร็จเที่ยงคืนค่ะพี่ย่า
ไปไหนทำอะไรกัน
นั่งไลฟ์สด
ไลฟ์กับบิว
ใช่ฝนก็ไปช่วยพี่ดิวไลฟ์
ฮะ โอ้ก็พอๆกับเราเลยนะ
ใช่ก็นั่งยาวเหมือนกันเลยค่ะฝนก็นั่ง
มาราธอนอะ
แต่ว่าแค่สองคนใช่ไหม
ยูแฮดิฉันก็เมานิดนึง
ใช่ ฝนก็นั่งใช่ค่ะ
มันก็โหดนะ
สุด
เวลาไลฟ์ทีเนาะ
ก็คือแบบไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำเราปวดฉี่ก็ต้องอั้นไว้ก่อนสลับกันไปอะไรเงี้ยเพราะว่ามีสองคน
พี่วิน เอ่อลง story บอกว่าต้องตามขึ้นไลน์แล้วแต่ว่าอยู่
แล้วไลฟ์กี่วันนะคะ รอบนี้
รอบนี้น่าจะห้าวันใช่ไหมเธอห้า
ในช่องธัญญาให้หน่อย
ติดกันเลยเหรอ
วัน
เพื่อนๆว่าให้ตามมาที่ช่องพี่
ติดกันทุกวัน ก็คือกลับบ้านนะฝนแบบปิดวาจาแล้วไม่อยากพูดกับใครเพราะว่าเวลาเราพูดนานๆเนาะมันแบบไม่อยากอ้าปากพูดกับใครแล้วพอกลับบ้านแล้ว
ปลายประสาทอักเสบเลยอ่ะ
<laughs> จริงคือแบบกลับบ้านแล้วแบบไม่อ้าปากแล้วอะนอนเลยทุกคนอีกสิบหกออเดอร์เร็วช่วยกันนะคะสีเลขคอฟฟี่ค่ะกาแฟของพี่โอนแล้วก็พี่ย่าอร่อยมากเธอ
จริงหอมมากนะทุกคนต้องลองใครที่ยังไม่เคยลองอะค่ะ
อันอันนี้ไม่ได้ทำเป็นเล่นๆเรื่อยๆนะมันไม่เหมือนอย่างอื่นอันนี้มันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ
เพราะว่าคนที่เขาลองอะเขาก็กลับมาซื้อเขาติดใจ
ถูกต้องติดใจคือรสชาติอร่อยหนึ่งคือกินแล้วรู้สึกแบบดีด้วยเพราะว่านอกจากที่เราจะใส่แบบว่ากาแฟที่เป็นเมล็ดกาแฟแท้นะคะแล้วก็เขายังใส่พวกอินูลิน
เติมปาก
L-Carnitine ต่างๆใดๆคือเอาง่ายๆกินแล้วกางเกงในหลวมพูดแค่นี้ไปเข้าใจเรื่องยัง พูดเข้าใจเรื่องยังเนี่ยนะกางเกงในหลวมเลยล่ะนะคะทุกคนค่ะ
เกงในหลวมนะกางเกงในเก่าละมั้งไม่ได้เกี่ยวกับกาแฟเราเปล่า
น่าจะใช่ด้วยค่ะพี่อ้น
มันเป็นเรื่องของเกงในเก่าแหละ
ใช่เพราะว่าเราชอบไงใส่กางเกงในเก่าแล้วแบบนั่นแหละถูกต้อง
เอ อ
คอห่อเลยค่ะทุกคน
ใช้แล้วค่ะคุณจันเจ้
ใช่แล้วค่ะ
ใช่กับคุณจันเจ้าเพื่อนพี่ย่าคุณจัน
า
คน
เจ้า
คนคุณจันเจ้าค่ะคุณจันเจ้าต้องตุนนะ
พี่จันเจ้ารู้จักกัน เปล่า
อันนี้คือคุณจันเจ้าใส่กางเกงในแล้วมันฟิตฟิตอยู่คุณจันเจ้ากินสีเลขคอฟฟี่ปุ๊บกางเกงในหลวมปั๊บ
ไม่ใช่
ไขมันคือขายสนุกพี่พักพูดแบบ
เลยนะคะคุณจันเจ้าเออ
หนึ่งถุงใหญ่มีสามสิบซองนะคะวันนี้
ขายสนุก
flash sale อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
อืม
มันด้วยแปลว่าสนุก
บาทปกตินะคะสามร้อยเก้าสิบ
ถูก
วันนี้คือราคาดีงามนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทได้หนึ่งถุงใหญ่สามสิบซอง
เข้าใจคำพูด ขายสนุกค่ะ
ใช
หรือว่าถ้าใครเอาสอง
่
สองถุงใหญ่ไปเลยก็ได้นะอยู่ที่สามร้อยกว่าบาท
ได้ ใช่คุณสแตมซื้อยังพี่ธัญญาตัวจริงหน้าเด็กมากผิวเด็กมากๆเลยใช
ใช่ค่
ใช่ค่
่
ะเรื่องมันเป็นอย่างนั้นแหละ
ะ
หน้าเล็กมากเลยหน้าแค่นี้เองเธอเนี่ยหน้าอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ส่งหัวใจให้น้อง
หน้าเล็ก
แล้วคือยังสวย
น้ำตาล
มาก
มากๆ
อีกสิบห้า
สวยเนาะ
ใช่ค่ะสวยมากค่ะ
ออเดอร์นะทุกคนนะสิบห้าออเดอร์แล้วเรารีเรื่องเล่าให้
ครึ่งร้อยอ่ะเป็นไปได้ยังไง
แล้วคือแบบตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ฟัง เดี๋ยวจะให้พี่อ้นเขาเรียกอะไรดึงความลับออกมาให้
วันนี้ได้ขาไก่แล้วอร่อยมากคุณจันทิมาสั่งวันนั้น
เอ้ยเลิศคุณจันทิมา
ทานตอนไหนคะ
ทานตอนไหนตั้งแต่เช้าได้เลยค่ะทานได้ทั้งวันเลยค่ะกาแฟแต่ว่าอาจจะก่อนนอนเดี๋ยวจะนอนไม่หลับเนาะกาแฟ
ใช่ค่ะ จริงอร่อยมาก ใช่
คุณเอาไปปั่นก็อร่อยนะ
อืมใช่ปั่นก็
ใช่
เอาไปปั่นก็เลิศ
อร่อยนะคะ พี่อ้นชอบชงแบบสามซองและ
งั้นก็จะได้
อืม
ใส่น้ำแข็งเยอะๆอืม
นัว
ชอบชอบกินกับเอ่อชงกับน้ำแข็งเกล็ดอะ
อ่า
เกล็ดเล็กๆอะ
ได้เลยได้เลยใช่ทุกคน
อร่อยมาก วิซีใกล้หมดต้องตุนอ่ะได้เลยเดี๋ยวมีวิซีด้วย
ได้เดี๋ยวมีวิซีนะจ๊
ได้เดี๋ยวมีวิซี
น้ำตาลแล้วหนูไม่มีหนูไม่มีผลิตภัณฑ์หนูเหรอ
ะ
มีไหม
มีค่ะวันนี้เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีมา
ไม่มี
หมูยงหมูหยองอะไรจะได้กินชิมกันตรงนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวมี
พี่ฝนน่าจะน่าจะมีมาอยู่นะเพราะว่า
มาพี่มีพี่มีของของ
มีหนึ่งตัว
ได้นะคะคุณจันเจ้า
ของเรามาหนึ่งตัว คุณจันเจ้าทานได้นะคะคุณจันเจ้าค่ะคุณจันเจ้าตุนหน่อยคุณจันเจ้าราคานี้พี่อ้นกับพี่ย่าเขาไม่ค่อยทำให้นะพอขายสามร้อยเก้าสิบตลอดเมื่อครั้งก่อนผลก็มาขายสามร้อยเก้าสิบนะอันนี้คือ
ได้ค่ะ
ใช่
ถูกมากหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาททุกคนค่ะ
ตอนแรกจะหยุดตอนตอนปีที่แล้วไงราคาเนี้ยื
อ มใช่ไหมล่ะแต่ว่า
เออพอมันยังดีก็เอาเอาอีกสักหน่อย
เขาบอกว่าลูกค้าติดใจใช่ไหมคะเนี่ยอันนี้ลูกค้า
ได้ได้กี่ซองหนึ่งห่อ